ฮอตไม่หยุดฉุดไม่อยู่ตลอดทั้งปีสำหรับเหล่าศิลปินลูกทุ่งหมอลำที่มาตอกย้ำความปังผ่านงานแสดงแบบแน่นเอียดตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสี่ จนถึงปลายปีแบบไม่ได้พักหายใจกวาดพวงมาลัยแบบล้นคอจะมีใครกันบ้างนั้นไปติดตามกันเลย ก้องห้วยไร่เป็นอีกหนึ่งปีทองของก้องห้วยไร่เลยก็ว่าได้เมื่อศิลปินหนุ่มลูกทุ่งหมอลำกวาดคิวงานทั้งร้องเพลงเล่นละครภาพยนตร์แบบครบทุกศาสตร์ด้วยความฮาฮากวนๆชวนยิ้มของก้องทำให้มีแฟนคลับติดตามผลงานในทุกๆครั้งพร้อมของฝากติดไม้ติดมือแบบที่เรียกได้ว่าฮาเหลือหลายลำไยไหทองคำคิวทองจองแน่นตลอดทั้งปีสำหรับนักร้องสาวเสียงดีลำไยไหทองคำที่แฟนคลับต่างยกนิ้วให้เธอด้วยความ entertain และพลังการร้องเพลงที่ไม่มีหมดเป็นอีกหนึ่งคนที่การแสดงสดได้รับคำชมมากมายจนทำให้คิวแน่นสุดขีด ไรอัลกาจบัณฑิตหลังจากเป็นที่รู้จักในฐานะผู้เข้าประกวดรายการไมค์หมดหนี้พร้อมยืนตำแหน่งแชมป์กว่า สองร้อย สมัยก็ทำให้ไรอันกลายเป็นขวัญใจพ่อยกแม่ยกมากมายโดยไรอันมีผลงานเพลงภายใต้ค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดที่ไม่ว่าจะปล่อยเพลงไหนออกมาก็คว้าคำชมจากแฟนๆไปล้นหลามอาทิหยุดเสียใจไว้ที่ฉันรวยรวยปังปังติดรอวิชาหัวใจเป็นต้น แอนอรดีนักร้องสาวลูกทุ่งหมอลำผู้เดินตามเส้นทางสายดนตรีอย่างมุ่งมั่นตั้งแต่การเข้าร่วมประกวดรายการชิงช้าสวรรค์สู่การเข้าวงการหมอลำตอกย้ำความปังของสาวแอนมาแบบต่อเนื่องและนอกจากงานจะปังแล้วความรักก็ยังปังไม่แพ้กันเพราะช่วงเมษายนปีที่ผ่านมาเธอก็ได้สมรสกับบอยสิริชัยหัวหน้าวงคณะหมอลำใจเกินร้อยพร้อมคิวโชว์แบบเต็มพิกัด เต้าหยองระเบียบวาทศิลป์จากแดนเซอร์คณะหมอลำระเบียบวาทศิลป์สู่การเป็นศิลปินนักแสดงที่มีผลงานให้แฟนๆได้ชมกันเป็นระยะเพราะความสามารถทางด้านการเต้นของเต้าหยองจัดเจนจนใครเห็นก็ต้องร้องว้าวไปตามๆกันที่นอกจากจะมีผลงานเพลงแล้วยังเตรียมมีผลงานภาพยนตร์ให้ติดตามกันอีกด้วย อุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงดาวดวงใหม่ของวงการหมอลำที่มาพร้อมพรสวรรค์และพรแสวงในการฝึกฝนอย่างมุ่งมั่นสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่ได้ก้าวเข้ามาสู่คณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลังเธอหอบความฝันมาออดิชั่นหลังเวทีกับหัวหน้าวงโจยมนินจนกลายเป็นหมอลำสาวแห่งปีที่มีพ่อยกแม่ยกพกพวงมาลัยมาคล้องคอแบบล้นหลามตามต่อด้วยผลงานเพลงยอดนิยมหอบฝันมาหลังฮ้านมียอดเข้าชมมากกว่า ยี่สิบหก ล้านวิวในปัจจุบัน แอ้มชลธิชาเดินตามความฝันจนสำเร็จอย่างในปัจจุบันแล้วหลังจากเข้าร่วมรายการดวลเพลงชิงทุนซึ่งเป็นใบเบิกทางให้เธอก้าวเข้ามาเป็นศิลปินในสังกัดแกรมมี่โกลด์พร้อมผลงานเพลงเต็มอิ่มไปด้วยเสียงร้องอันแสนไพเราะ